คะเพื่อที่เราจะได้ร่วมพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลและร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีพร้อมกันทั่วทั้งประเทศค่ะ
ค่ะโดยก่อนหน้านี้นะคะได้มีพิธีถวายเครื่องราชสักการะในช่วงเย็นนะคะผ่านพ้นไปนะคะซึ่งก็ได้มีการแล้วเต็มพื้นที่ไปด้วยประสบนิกรชาวไทยทุกๆคนทุกๆหมู่เหล่านะคะทุกภาคส่วนได้เตรียมพร้อมที่จะร่วมกันจุดเทียนชัยถวาย
ที่หนึ่งธันวาคมและจะมีเรื่อยไปจนถึงวันที่เก้าธันวาคมนี้นะคะในช่วงเย็นแล้วก็ช่วงค่ำของทุกวันก็จะมีมหรสพการแสดงค่ะและขณะนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นะคะแล้วก็พันเอกหญิงท่านผู้หญิงจิตรวดีจุลานนท์นะคะจะเป็นประธานในพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพร
เมื่อประธานในพิธีเดินทางมาถึงแล้ววงดุริยางค์จะบรรเลงเพลงมหาฤกษ์ค่ะ และนี่ก็เป็นบรรดาเครื่องราชสักการะต่างๆนะคะซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการอัญเชิญไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายการกล่าวรายงานและกราบเรียนเชิญพระท่านนายกรัฐมนตรีถวายเครื่องราชสักการะ
นะคะผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
แล้วก็มีคณะกรรมการจัดงานนะคะของมูลนิธิห้าธันวามหาราช ทั้งใน อดีตและปัจจุบันนะคะ
ค่ะคุณหญิงชฎาวัฒน ค่ะคุณอภิรักษ์โกษโยธินผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะบรรดา
เวทีจัดงานนี้นะคะก็เป็นพระบรมสาทิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขนาดใหญ่นะคะเพื่อให้ทุกท่านที่อยู่ณบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงได้ ร่วมกันชื่นชม อย่างชัดเจนนะคะเห็นอยู่นี้ประชาชนเป็นเรือนแสนอาจจะ หลายแสนก็ว่าได้นะคะเรียกว่าเต็มพื้นที่ท้องสนามหลวงตลอดเรื่อยไปจนถนนราชดำเนินตลอดเส้นทาง น่าจะมากกว่าแสน
ค่ะ
นะคะ
แต่คุณศศินาสังเกตไหมคะว่าทั้งหมดเนี่ยมีเสื้ออยู่สีเดียวก็คือสีเหลืองเลยนะคะมากที่สุดเลยนะคะ
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะ
แล้วรองลงมาก็จะมีสีชมพูแซมบ้างนะคะ
ค่ะ
นอกนั้นก็จะเป็นสีเหลืองซะทั้งสิ้นนะคะแล้วก็เป็นเสื้อที่มีตราสัญลักษณ์ เฉลิมพระเกียรติด้วยนะคะ
เพื่อที่จะเดินทางไปถึงแล้วก็จะได้ร่วมกันจุดเทียนชัยถวายพระพรค่ะ
ค่ะ พณท่านนายกรัฐมนตรีนะคะจะนำร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะแล้วก็จะร้องเพลงสดุดีมหาราชาด้วยนะคะจากนั้นจะมีการจุดพลุแล้วก็ดอกไม้ไฟค่ะ
ดร.จรินนะคะและรองศาสตราจารย์พัชรีสวนแก้วค่ะประธานมูลนิธิห้าธันวามหาราชค่ะ เรียกว่าเป็นคลื่นมหาชนก็ว่าได้นะคะที่หลั่งไหลกันไปรวมตัวอยู่ณที่นั้นนะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจค่ะที่ในวันพรุ่งนี้เช้านะคะทุกๆหนังสือพิมพ์ทุกฉบับไม่ว่าจะเป็นของไทยหรือต่างประเทศในประเทศไทยก็ดีนะคะก็จะได้นำเสนอภาพแห่งความประทับใจนี้ให้ทุกๆคนได้ร่วมชื่นใจไปพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะ ค่ะอยู่ที่บริเวณพื้นถนนเลยนะคะซึ่งตอนนี้ถนนราชดำเนินนี่ก็คงจะ
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะให้รถเคลื่อนผ่านได้แล้วนะคะคนที่จะเดินทางไปบริเวณนั้นก็ควรจะหลีกเลี่ยงเส้นทางด้วยนะคะและถ้าเกิดจะชมพลุหรือว่าดอกไม้ไฟนะคะก็จะมีจุดต่างๆนะคะที่ท่านจะชมได้อย่างสะดวกค่ะ กองทัพบกนะคะก็โดยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาผู้บัญชาการทหารบกซึ่งกำกับดูแลโดยพลตรีจิรเดชคล้ายใยทองเจ้ากรมวิทยาศาสตร์ทหารบกนะคะจะได้นำพลุและดอกไม้ไฟมาจัดแสดงค่ะ คณะท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกสุรยุทธ์
รอ ช่วงเวลานี้นะคะที่จะได้จุดเทียนชัยถวายพระพรไปพร้อมๆกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะได้ร่วมกันเปล่งเสียงถวายพระพรพร้อมๆกันให้ดังกึกก้องทั่วทั้งผืนแผ่นดินไทยเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็ภริยานะคะเดินทางมาถึงบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงแล้วนะคะก็ติดตามมาด้วยบรรดาคณะรัฐมนตรีนะคะแล้วก็คณะกรรมการแล้วก็ประธานจัดงานมูลนิธิห้าธันวามหาราชค่ะ
สำหรับการจัดงานมหามงคล ก็เดินไปยังบริเวณแท่นเกียรติยศค่ะ
คุณผู้ชมที่ติดตามการถ่ายทอด
มหาฤกษ์ค่ะ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านวรวิทย์วีระบวรพงศ์ประธานคณะกรรมการจัดงานมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวามหาราชกล่าวรายงานต่อท่านประธานกราบเรียน
พันเอกหญิง ท่านผู้หญิงจิรวดี จุลานนท์ ที่เคารพยิ่งที่ได้กรุณามาเป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะมหาราช ซึ่งนำโดยดรจรินทร์สวนแก้ว ประธานมูลนิธิ ได้ทำหน้าที่พระเกียรติ ทั้งงานพิธีการ กิจกรรมเฉลิมกับผมจึง
ภริยา พันเอกหญิงท่านผู้การพลเรือนตำรวจทหารพระพุทธมนต์ถวายพระพรโดยผู้นำศาสนาต่างๆในประเทศไทยมาร่วมกันถวายพระพร และที่สำคัญยิ่งคือพิธีถวายกล่าวถวายพระพรต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับผม
ไทย <coughs> ประธานกรรมการอำนวยการจัดงาน นายกรัฐมนตรีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายเครื่องราชสักการะ
นาย
ถวายคำนับ จากนั้นก็จะได้ เป็นผู้นำนะคะในการจุดเทียนชัยแล้วก็เชิญพี่น้องประชาชนชาวไทย ทั่วทั้งประเทศทุกสาขาอาชีพค่ะได้ร่วมกันประกอบพิธีถวายพระพรชัยมงคล
ค่ะเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลได้ถูกจุดขึ้นแล้วนะคะ
ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ นายกรัฐมนตรี พระชนมา พระชนพรรษาแปดสิบพรรษา ในวันที่ห้าธันวาคมศกนี้
ขอความกรุณายก ครับขอ กรุณายกเทียนเหนือศีรษะครับ ความกรุณายกเทียนเหนือศีรษะ
และทุกคนก็จะได้ร่วมกันร้องเพลงสำคัญเพลงนี้นะคะ พ่อแห่งแผ่นดินค่ะ การจัดงานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในค่ำคืนวันนี้นะคะ
ไม้ไฟขณะนี้นะครับได้รับ
สร้างความประทับใจกับทุกๆท่านเป็นอย่างยิ่งนะคะ และเมื่อสักครู่นี้ก็ได้มีการ
และสยาม
นำพลุและดอกไม้ไฟจัดแสดงเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติค่ะ มีการแสดงอักษรสวรรค์สายธารา โดยแสดงเป็นรูปตราสัญลักษณ์พระประมาภิไธยย่อพอบไม้ไฟที่สวยงามในค่ำคืนวันนี้ค่ะ
ค่ะโดยพลุที่ถูกจุดก่อนเนี่ยนะคะในชุดแรกนี้จะมาจากทางกรมวิทยาศาสตร์ทหารบกค่ะ
ในชุดต่อไป
โดยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาผู้บัญชาการทหารบกนะคะซึ่งกำกับดูแลโดยพลตรีจิรเดชคล้ายใหญ่ทองเจ้ากรมวิทยาศาสตร์ทหารบกค่ะ ชุดแรกนี้นะคะเป็น ชุดเฉลิมพระเกียรตินะคะ
ผู้สีแดงเขียวผู้ปราดเปรียวแต่พองามเป็นชุดทรงประสิทธิ์ทฤษฎีสุขสันติส่งผลตามเป็นการจัดแสดงพลุและดอกไม้ไฟของสยามไฟเวิร์คคุณ ธีรชัยวรคุณธาดาและโรงแรมพรธาราคุณประทีปวรคุณธาดาบริษัท
ค่ะในการจุดพลุเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้นะคะจะมาจากหลายๆที่ด้วยกันนะคะโดยทางกรมวิทยาศาสตร์ทหารบกจะมีเก้าชุดด้วยกันสามร้อยห้าสิบนัดนะคะชื่อว่าชุดที่หนึ่งเฉลิมพระเกียรตินะคะชุดที่สองร่วมน้อมเกล้าถวายพระพรค่ะชุดที่สามธรรมรงค์ประดับฟ้านะคะชุดที่สี่สายธาราเกสรสวรรค์ชุดที่ห้าสว่างไสวไทยทั่วเก้าพระองค์ทรงเป็นเพชรแห่งแผ่นดินค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็จะมีพลุจากทางกรมสรรพาวุธทหารอากาศด้วยนะคะ
ค่ะซึ่งก็จะแสดงในเก้าชุดด้วยกันนะคะในชื่อชุดดังนี้ค่ะลำดับที่หนึ่งนั้นสดุดีมหาราชาลำดับที่สองเฉลิมพระเกียรติห้าธันวาคมแปดสิบปีลำดับที่หกพระบารมีแผ่ไพศาลลำดับที่เจ็ดทั่วปฐพีเทิดกษัตริย์นักพัฒนาลำดับที่แปดปวงประชาร่วมเฉลิมฉลองและลำดับที่เก้าไทยทั้งผองน้อมเกล้าถวายพระพรค่ะ
ค่ะจากนั้นก็จะมีพลุนะคะจากทาง กรมสรรพวุธทหารเรือนะคะโดยพลเรือตรีณรงค์พลณบางช้างเจ้ากรมสรรพวุธทหารเรือเป็นผู้กำกับดูแลนะคะมีจำนวนเก้าชุดด้วยกันค่ะชุดที่หนึ่งชื่อว่าทรงพระเจริญชุดที่สองมิ่งขวัญปวงประชาชุดที่สาม แปดสิบพรรษามหาราชันชุดที่สี่ชื่อว่าสมานฉันท์สามัคคีชุดที่ห้าพระบารมีแผ่ปกไทยชุดที่หกไตรรงค์คงคู่ชาติชุดที่เจ็ดพระอัจฉริยภาพกว้างไกลชุดที่แปดศูนย์รวมใจชาวนาวีและชุดที่เก้าสดุดีมหาราชาค่ะ
ค่ะแล้วก็ยังมีพลุจากทางภาคเอกชนนะคะที่ร่วมสนับสนุนในงานนี้ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมทองธาราริเวอร์วิวบริษัทสยามอินเตอร์เนชั่นแนลไฟเวิร์กจำกัดบริษัทเพชรเจริญอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด นะคะซึ่งได้ร่วมจัดแสดงพลุเฉลิมพระเกียรติในชุดต่างๆดังนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นทวยไทยทูลเทิดไทยทวยราชร้อยใจแซ่ซ้องพ้องไทยปรองดองทำดีถวายพระเกียรติก้องเกริกไกรทั่วโลก ไกลสรรเสริญสดุดีอัญชุลีพ่อหลวงพระมิ่งขวัญทรงประสิทธิ์ทฤษฎีสุขสันติ ปราดธานีจอมราชันและทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนิรันดรค่ะ
ค่ะประชาชนนะคะที่อยู่ที่ท้องสนามหลวงนะคะก็จะได้เห็นพลุอย่างใกล้ชิดแล้วก็เห็นไปในระยะ
ซึ่งก็ทำให้ค่ะ
บริเวณนั้นทั้งหมดด้วยนะคะแล้วก็ประชาชนทั้งประเทศได้ชมพร้อมๆกันค่ะสวยงามมากนะคะน่าตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าเป็นพลุที่เราคนไทยเองก็ไม่ค่อยได้เห็นนะคะเป็นเป็นเทคโนโลยีล่าสุดมานวัตกรรมใหม่มาเลยนะคะแล้วก็จัดมาเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเฉพาะเลยทีเดียวค่ะไม่เคยเห็นมาก่อนที่ไหนเหมือนกันนะคะ
สว่างไสวมากเลยนะคะไปทั่วทั้งบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงแล้วก็มีฉากหลังเป็นพระบรมมหาราชวังนะคะเป็นภาพที่สวยงามมากๆค่ะซึ่งภาพการจัดงานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษานี้นะคะตั้งแต่ในช่วงเช้าในพิธีการต่างๆในพระราชพิธีต่างๆนั้นทุกท่านสามารถที่จะเข้าไปรับชมได้ผ่านทางเว็บไซต์ของทางสำนักพระราชวังนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี อาร์ เอช ดอท ไทยกอฟ ดอท เน็ต และที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พาเลซ ดอท ไทย ดอท เน็ต ค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังสามารถที่จะ หานะคะจัดซื้ออัลบั้มภาพเฉลิมพระเกียรตินะคะ ตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชสมภพจนถึงปัจจุบันนะคะ ซึ่งมีรวบรวมอยู่กว่า สามร้อย ภาพล้วนแล้วแต่น่าประทับใจทั้งสิ้นนะคะ
สวยงามจริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าได้อยู่
ระยิบระยับเต็มท้องฟ้าเลยค่ะ
บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงในขณะนี้นะคะจะเห็นว่าสวยงามตระการตามากจริงๆนะคะแล้วก็คุณผู้ชมที่ชมผ่านหน้าจอโทรทัศน์เองก็คงจะได้เห็นนะคะว่าเป็นพลุที่แปลกตาเราคนไทยเองก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะทั้งภาครัฐและก็เอกชนนะคะได้จัดหามาแล้วก็มีการยิงสลับไปมานะคะดังที่เราได้เรียนว่าชื่อชุดต่าง
ก็อาจจะมีการจัดเตรียมพลุเฉลิมพระเกียรติด้วยเช่นกันนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการร่วมกันเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาในหลวงของปวงชนชาวไทยของเราในวันนี้นะคะบรรยากาศเปลี่ยนไปด้วยความสุขค่ะและเนื่องจากเป็นโอกาสวันพ่อแห่งชาติด้วยนะคะ
มณฑลพิธีท้องสนามหลวงตลอดจนการจุดพลุเฉลิมพระเกียรตินะคะวันนี้ดิฉันนิลาวัลย์พานิชรุ่งเรืองคุณศศินาวิมุตตานนท์นะคะ
คุณรุ่งทิพย์โชตินภาลัยและคุณชัยรัตน์ถมยาในส่วนของภาคภาษาอังกฤษนะคะ
ค่ะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะขอบพระคุณที่ติดตามชมและสวัสดีค่ะ
ก็ สวัสดีค่ะ